สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายนะคะ คลิปนี้เราจะมาทบทวนไวยากรณ์ N2 ข้อที่ 10 กันค่ะ ก็คือไวยากรณ์ฮัมเมน ไวยากรณ์นี้นะคะ แปลว่าในทางตรงกันข้ามค่ะ คำอธิบายไวยากรณ์ก็คือ ใช้ไวยากรณ์นี้เมื่อต้องการสื่อว่า ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม จะต้องมีสิ่งที่ตรงกันข้ามเสมอ โครงสร้างไวยากรณ์นะคะ ใช้คำกริยารูปธรรมดา คำคุณศัพท์อิรูปธรรมดา ส่วนคำคุณศัพท์นะ จะเชื่อมด้วยนะ หรือเดอารุก็ได้ แล้วก็คำนามนะคะ เชื่อมด้วยเดอารุค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างแรกเขาบอกว่าこの薬はよく効く反面副作用があるยาเนี้ยมีประสิทธิภาพดี แต่ในทางตรงกันข้ามก็มีผลข้างเคียงเหมือนกันนะ ก็หมายความว่ายาเนี้ยมีสิ่งที่ตรงกันข้ามกัน สิ่งที่ดีคือให้ประสิทธิภาพการรักษาดี สิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือผลข้างเคียงตามมานะคะ เวียนศีรษะอาเจียนทานข้าวไม่ลงอะไรแบบนี้นะคะ ตัวอย่างประโยคที่2ค่ะ子育ては大変な反面喜びもたくさんあるการเลี้ยงลูกเนี่ยเหนื่อยลำบากแต่ในทางตรงกันข้าม ก็มีความสุขมากๆเช่นเดียวกันนะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ田舎は物価が安い反面交通が不便だต่างจังหวัดเนี่ยค่าครองชีพถูกนะ แต่ในทางตรงกันข้าม การจราจรไม่สะดวกก็เป็นการอธิบายข้อดีกับข้อเสียของต่างจังหวัดนะคะ ข้อดีคือค่าครองชีพถูก ข้อเสียก็คือเดินทางลำบากนิดหน่อย แบบนี้คือความหมายของไวยากรณ์ฮัมเมนนะคะ เป็นยังไงคะ ไวยากรณ์ N2 มันก็ไม่ได้ยากเนาะ ถ้าเราค่อยๆทำความเข้าใจ วิธีการที่จะทำให้เราเข้าใจไวยากรณ์ต่างๆได้ง่ายขึ้นนะคะ คือพยายามดูตัวอย่างประโยคเยอะๆว่าเขาใช้งานกันยังไงนะคะและวิธีการที่จะทำให้เราเข้าใจไวยากรณ์มากกว่านั้นไปอีกนะคะ ก็คือการทำแบบฝึกหัดค่ะ การทำแบบฝึกหัดเนี่ยจะช่วยทำให้เราเข้าใจวิธีการใช้งานของแต่ละไวยากรณ์ได้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ขอสนับสนุนให้น้องๆทำแบบฝึกหัดแล้วก็ทบทวนไวยากรณ์เยอะๆนะคะสำหรับไวยากรณ์ฮัมเมนก็มีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปถัดไปฝากน้องๆทุกคนติดตามไวยากรณ์ N2 ข้อที่ 11 กันต่อนะคะ ฝากน้องๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปถัดๆไปออกมาอีกเยอะๆเพื่อน้องๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ